สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนายปอพระเครื่องพาผู้ชมมาส่องเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จปี 2536 เหรียญรุ่นนี้จำนวนสร้างเยอะครับ เนื้อทองแดงแยกเป็นทองแดงผิวไฟ 100,000 เหรียญนะครับแล้วก็ทองแดงรมดำอีก 100,000 เหรียญ ถึงแม้ว่าจำนวนสร้างจะเยอะแต่ก็มีเหรียญเก๊ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เหรียญเก๊ออกมานานแล้วด้วยครับเช่าหาบูชาต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะส่องเหรียญแท้เป็นบล็อกยาดมนะครับ ก่อนอื่นที่จะแนะนำว่าจุดไหนที่เรียกว่าบล็อกยาดมนะครับ ก็จะแนะนำพื้นฐานการส่องเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับ จุดตำหนิต่างๆเนี่ยก็มีหลายจุดนะครับแต่ก็จะเน้นๆจุดแรกเลยก็คือการตอกโค้ดครับ ตอกโค้ดคูณนะครับจะต้องเป็นโค้ดตอกครับ ก็คือปั๊มเหรียญออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงมาตอกโค้ดครับ ส่วนโค้ดคูณนี่ก็จะมีคูณใหญ่แล้วก็คูณเล็กนะครับ สำหรับบล็อกยาดมเนี่ยก็จะเป็นโค้ดคูณเล็กครับ ที่สำคัญก็คือ จะต้องเป็นโค้ดตอกนะครับ เหรียญปั๊มออกมาเสร็จแล้วถึงมาตอกโค้ดภายหลังครับ แต่ถ้าโค้ดเนี่ยมันออกมาพร้อมกับการปั๊มเหรียญก็คือการแกะบล็อกพร้อมกับการปั๊มเหรียญออกมาเลยเนี่ย เหรียญนั้นเป็นเหรียญเก๊อย่างแน่นอนนะครับจุดแรกที่ต้องส่องทุกบล็อกก็คือโค้ดนะครับโค้ดจะต้องต่อครับ ลักษณะโค้ดต่อก็ดูนะครับมีทั้งคูณเล็กแล้วก็คูณใหญ่ครับ นี่ครับการตอกสังเกตง่ายๆนะครับ แรงตอกจะทำให้สะดุ้งด้านหลังครับ นี่ครับ แรงตอกทำให้ด้านหลังเหรียญนี่สะดุ้งนะครับแต่ต้องสะดุ้งเป็นธรรมชาตินะ ผิวด้านหลังเหรียญก็จะสะดุ้งเป็นธรรมชาติครับลักษณะครับ นี่เลยครับพื้นฐานเลยครับทุกบล็อกก็ต้องดูว่าโค้ดจะต้องเป็นโค้ดตอก แล้วก็มีรอยสะดุ้งนะครับโดยเฉพาะเนื้อทองแดงครับ นี่ เป็นพื้นฐานนะครับ สำหรับจุดสำคัญตำหนิอื่นๆเนี่ย แต่ละบล็อกก็จะแยกแยะกันออกไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะส่องให้ชมบล็อกยาดมนะครับบล็อกยาดมพลิกด้านหลังเหรียญนะครับ ส่องไปที่ด้านหลังเหรียญเลยนะครับ พระยานวิทยาคมเถระนะ ตรงนี้ครับ คำว่ายาคมเถระเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นบล็อกธรรมดาหรือบล็อกอื่นๆนะครับตัวนี้นะครับคำว่ายาคมเนี่ย ก็จะต้องเป็นคอควายนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกยาดมเนี่ยตัวนี้นะครับไม่เป็นคอควายครับจะเป็นดอเด็กครับสังเกตดูครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นดอเด็กครับเป็นยาดม นี่แหละครับที่เรียกว่าบล็อกยาดมครับดูจุดนี้นะ คราวนี้มาดูจุดอื่นๆประกอบนะครับ เพื่อยืนยันว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ ผู้ชมจะได้รู้แนวด้วยนะครับรู้หลักการดูเหรียญแท้ บล็อกยาดมนะ พลิกไปดูด้านหน้าครับพลิกกลับไปก่อน บล็อกยาดมโค้ดครับ นี่ครับ โค้ดคูณเล็ก แล้วข้างๆแก้มจะมีรอยขีดนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแก้มมีขีดครับ ในจุดที่ผมวงแดงๆไว้นี่แหละครับนั่นแหละครับรอยขีดนะครับ นี่ครับจุดนี้ครับ แก้มมีขีดครับนี่จุดแรกนะครับ ถัดมา ก็จะมีเม็ดกลมๆบริเวณซอกหูหลวงพ่อนะครับนี่ครับ เม็ดกลมๆชมหูเหรียญด้านบนนะครับ สังเกตดู บล็อกยาดมบริเวณขอบหูเหรียญนะครับ ขอบหูเหรียญจะมีรอยจิกครับ รอยจิก ยุบลงไปบริเวณพื้นหูเหรียญนะครับด้านบนครับในวงสีแดงๆนะครับจะเป็นรอยจิกครับ สังเกตดูครับจะมีรอยจิก นี่ครับด้านหน้า นี่ครับชัดๆเลยครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนมากครับ เหรียญนี้พื้นผิวสภาพเดิมๆเลยนะครับ ปลอดขึ้นเลยครับ นี่ครับ คูณเล็ก โค้ดคูณตอกนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็ประมาณนี้แหละครับ เหรียญแท้จะดูง่ายครับ โดยเฉพาะเหรียญที่เป็นผิวเดิมๆครับ เดี๋ยวให้ชมขอบข้างกันครับ ขอบข้างของบล็อกยาดมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีการตัดเพียงครึ่งหนึ่งนะครับ ทั้งสองด้านเลยครับ ขอบข้างรอยตัดจะเป็นตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูด้านหลังบ้างครับ บล็อกยาดมด้านหลังดูจุดนี้นะครับ สำหรับบล็อกยาดมนะครับด้านหลังเหรียญ บริเวณคำว่าด่านขุนทดนะครับเหนือคำว่าขุนครับ จะมีเส้นคมๆลากยาวนะครับเหนือคำว่าขุนครับ ปลายแหลมครับทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและขวาเป็นปลายแหลมครับ สังเกตดูนะครับในวงกลมนะครับ นี่ครับ เส้นยาวๆนี่ครับ บล็อกยาดมครับ ตัวหนังสือคมชัดนะ ปลายเลข8ก็ สวยงามเรียวครับ นี่ครับสำหรับบล็อกยาดมครับ นะจุดนี้ครับ วิทยาคมเถระเนี่ยครับ ปกติก็จะเป็นคอควายแต่บล็อกยาดมเนี่ยจะเป็นดอเด็กครับ ภาพรวมด้านหลัง บริเวณหูเหรียญด้านบนนะครับ สังเกตดูครับ พื้นเรียบตึงสวยงามครับ การเจาะหูเหรียญก็ดูง่ายครับ สวยงามมาก จุดนี้ก็ทุกบล็อกจะเหมือนกันนะครับถ้าจุดนี้ พื้นไม่เรียบร้อยนะครับใต้หูเหรียญเนี่ยพื้นไม่เรียบร้อยพื้นเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระ หรือมีเนื้อเกิน ก็ตีว่าเป็นเหรียญเก๊ได้เลยนะ ต้องพื้นเรียบแบบนี้เลยครับการเจาะหูเหรียญก็ประมาณนี้ครับ บล็อกมีสวยงามครับดูง่ายครับ รุ่นนี้เหรียญเก๊มีเยอะนะครับ การเช่าหาบูชาต้องระมัดระวังนะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ จำนวนสร้างก็เยอะครับเหรียญเก๊ก็เยอะเช่นเดียวกันการเช่าหาบูชาต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เงินเราแท้พระที่เราเช่าก็ต้องแท้เช่นเดียวกันฝากผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพระเครื่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ